สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงย้อนเวลารีวิวเอาเกมเก่ามาเล่นใหม่ค่ะ ตอนที่ 14 นะคะไดโนเสาร์ตัวใหญ่กับยัยเลิ่กลั่กค่ะ Dino Crisis นะคะ playstation 1 ในปี 1999 ค่ะ
From the creator of Resident Evil, Dino Crisis.
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ หลังจากที่ Capcom นะคะ เขาประสบความสำเร็จใน Resident Evil แล้วก็การเปิดตลาดเกมที่เรียกได้ว่าแบบคือประเภท Survival Horror นะคะ เกมนี้เนี่ย Dino Crisis ก็เลยเกิดขึ้นนะคะ ภายใต้การควบคุมของชินจิมิคามิค่ะ Dino Crisis นะคะ คือการเจริญรอยตาม Resident Evil มาทุกกระเบียดนิ้ว ทั้งระบบการเล่น กราฟิก มุมมอง การเล่าเรื่อง รวมไปถึงจังหวะในการเล่นค่ะ เพียงแต่มันจะเปลี่ยนจากซอมบี้เนี่ยมาเป็นไดโนเสาร์นั่นเอง ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ความน่ากลัวมันก็เปลี่ยนระดับไปค่ะ มันให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะคะ ระหว่างแบบซอมบี้ อันนี้มันจะเป็นแบบสัตว์ตัวโตนะอย่างใน Resident เนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบที่ว่าเราผวาแล้วก็ขยักแขยง แต่ Dino Crisis เนี่ยกลับให้ความรู้สึกเราระวังแล้วก็กลัวเจ็บมากกว่านะคะ ประมาณว่าอารมณ์เจอแบบกระสือกับหมาดุอะไรประมาณนี้ทำให้ความส่วนตัวเนี่ยความน่ากลัวของเกมมันอาจจะลดลงไปนะคะ ส่วนระบบการเล่นนะคะ หรือแม้แต่มุมกล้องที่แบบมันลอก Resident Evil ในยุคเริ่มต้นมาเลยเนี่ยทำให้การเล่นเกมนี้อะค่ะ มันแบบเป็นไปได้ทันทีเลย เพราะว่าคนจับเนี่ยเคยจับ Resident Evil เนี่ยก็น่าจะจับเกมนี้ได้นะคะ คือจับแล้วเล่นเป็นเลย เพราะว่าความนิยมของ Resident Evil รูปแบบการเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ แต่ว่าเกมนี้นะคะ มันยากถึงขั้นยากมากเลยค่ะ ถ้าให้เทียบกับ Resident Evil นะคะ ระดับความยากของ Resident Evil เนี่ยกล่าวเลยว่ากลายเป็นขนมขบเคี้ยวอะค่ะนะในขณะที่ Dino Crisis เนี่ย โอ้โห คือเต็มไปด้วยปริศนานะคะ แล้วก็มีซับซ้อนอะไรเยอะแยะให้เราวิ่งวนไปวนมานะคะ แล้วก็มีไดโนเสาร์แบบโผล่มาทีก็สู้ยากมาก เร็วด้วยอึดด้วยนะคะ รัวกันเกือบหมดแม็กจนกระสุนเนี่ยแทบไม่พอในการเล่นเลยค่ะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็ถูกเซตไปนะคะในปี 2009 แต่เกมเนี่ยมันออกมาในปี 1999 ค่ะ คือเขาเรียกได้ว่าเขาก็เซตเนื้อเรื่องไปอนาคตอีก 10 ปีเลยแล้วพอเรามาเล่นตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันตกยุคไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของบรรยากาศ มันก็จะดูเป็นแบบเหมือนหนังไซไฟแบบอาจจะเชยๆหน่อยนิดๆการแต่งกายสถานที่เทคโนโลยีเนี่ยในเกมที่เกิดขึ้นนะคะ ด้านเนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการเอาตัวรอดจากภารกิจค่ะ ซึ่งมันก็มี4แบบในบทสรุปสุดท้าย เก่ารัฐเนี่ยเคยบอกว่าข้อเสียของ Resident Evil คือบทพูดตัวละครนะคะ แต่พอกลับมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็จะสังเกตได้เลยว่า บทพูดตัวละครเกมนี้ก็ไม่ได้ดีเช่นกัน <laughs> คือมันจะห้วนๆหน่อยอะ แล้วก็แบบเรียกได้ว่า Capcom เนี่ยเขาทำเกมองค์รวมสนุกนะ แต่ไม่ค่อยให้ความสนใจกับจุดเล็กน้อยพวกบทพูดสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนภาพรวมนะคะเกมนี้มันก็คือ Resident Evil ฉบับไดโนเสาร์อะค่ะ ที่ต้องอาศัยการเล่นแบบแอคชั่นที่โหดหินกว่าเดิม แล้วแก้ปริศนาเยอะมากๆนะคะ เกาลัดให้7ถึงเต็ม 10 นะคะ ถึงจะไม่เท่าเทียมกับ Resident นะ แต่มันก็มีดีพอให้เล่นนะคะ เพราะว่ามันก็ยากแล้วก็มันก็แบบตื่นเต้นเวลาที่ไดโนเสาร์ออกมา คือมันแบบสู้ยากมากอะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณ MJ Sportswear มากๆนะคะ ที่ส่งเสื้อมาให้เกาลัดเนี่ยได้ใส่เล่นนะคะ ใครสนใจนะก็เข้าไปได้นะคะ ในเพจ Facebook MJ Sportswear ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Dino Crisis.